ระบบก่อสร้างนี้เป็นระบบก่อสร้างที่ดีที่สุดนะคะ ในการลดแรงงานและลดต้นทุนและเพิ่มกำไรนั่นเอง โดยการซื้อเหล็กโครงสร้างสำเร็จรูปของเรานะคะ เริ่มต้นราคาเริ่มต้นนะคะ แค่ 499 บาทเท่านั้น นี่คือราคาเริ่มต้นนะคะ 499 บาทเท่านั้น สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกคนวันนี้นะคะแบมจะมาบอกทุกคนเลยว่า ดูยังไงว่างานของเราต้องใช้เหล็กโครงสร้างสำเร็จรูป มีทั้งหมด 5 ข้อค่ะ ถ้าคุณรู้สึกแค่ 2 ใน 5 หรือ 1 ใน 5 หรือ 3 ใน 5 แปลว่าอันนี้แหละค่ะคือคลิปที่คุณต้องดู ข้อแรกนะคะคืออยากส่งงานไวขึ้นนั่นเอง ส่งงานไวขึ้น เราก็ได้เงินเร็วขึ้นถูกไหมคะ cash flow ในธุรกิจเราเนี่ยก็ได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสเงินในธุรกิจเราเนี่ยก็ได้ไวขึ้นและทุกอย่างก็จะดีขึ้นเพียงใช้เหล็กโครงสร้างผูกสำเร็จรูปของเรานั่นเองตัวค่ะ ไม่ว่าตัวไหนก็ตามคุณจะได้รับเงินไวขึ้นและส่งงานไวขึ้นเป็น10 10เท่า ข้อ 2 นะคะ ถ้าคุณขาดแรงงานนั่นเอง ถ้าสมมติว่าแรงงานคุณชอบกลับบ้านไม่อยู่บ้างเข้าออกบ้างนะคะ คุณก็จะเซ็งถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณใช้เหล็กโครงสร้างสำเร็จรูปเรานะคะ จะลดแรงงานนะคะ อย่างเช่นจาก 3 วันก็เหลือแค่ 1 วัน เพราะว่ามันเป็นเหล็กผูกสำเร็จรูปแล้ว เราก็แค่ยกแล้วก็ไปวางในหลุมเสายกระหว่างลดแรงงานได้ครึ่งหนึ่งเลย ข้อที่ 3 นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณกำลังขาดทุนนั่นเอง ซึ่งฟังดูเรื่องใหญ่ไหม เรื่องใหญ่มากนะคะ เพราะว่าคุณส่งงานล่าช้า ส่งงานล่าช้ามีผลมากๆ ถูกไหมคะ เพราะบางที่โดนหักวันละ 100,000 บาท เพราะฉะนั้นถ้าคุณแค่รู้สึกว่าคุณกำลังแค่เริ่มขาดทุนนะคะ หยุดแล้วมาใช้เหล็กโครงสร้างผูกสำเร็จรูปของเรา เพราะมันจะช่วยชีวิตคุณมากค่ะ คุณไม่อยากขาดทุนวันละแสนนะคะ ต้องซื้อของเราเลยค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ คุณอยากได้กำไรเพิ่มขึ้น อย่างเช่นจากปกติงาน 3 วันเหลือแค่วันเดียวนั่นเอง ถ้าใช้เหล็กโครงสร้างสำเร็จรูปของเรานะคะ คุณอาจจะใช้แรงงานเท่าเดิมก็ได้ 5 คน แต่ 5 คนถ้าคุณไม่ใช้ของของเราต้องทำงาน 3 วัน แต่ 5 คนถ้าคุณใช้เหล็กโครงสร้างผูกสำเร็จรูปของเราจะเหลือแค่วันเดียวเท่านั้น แรงงานเท่าเดิมแต่เวลาลดลงคุณอยากเพิ่มกำไรลดต้นทุนใช้ของเราค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 opportunity cost คือยังไง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง คุณสามารถเอาเวลาที่แรงงานของคุณเนี่ยมานั่งผูกเหล็กทีละอันทีละอันไปทำอย่างอื่นที่สำคัญกว่า ใช้เวลาที่เหมาะสมกว่าและคุ้มค่ามากกว่า แทนที่แรงงานของคุณต้องมานั่งผูกเหล็กทีละ5 ถึง 10 คน เอาเวลาให้แรงงานของคุณไปทำงานอย่างอื่นที่สำคัญกับคุณมากกว่าไหม เพราะฉะนั้นซื้อเหล็กโครงสร้างสำเร็จรูปของเรา คุณได้ลดแรงงาน และคุณให้แรงงานคุณไปทำงานอื่นได้ที่สำคัญกว่า เพราะเราทำงานให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่อยากเจอปัญหาพวกนี้ 5 ข้อนี้แค่รู้สึกว่า 1 ใน 5 ก็ให้เริ่มจัดการแก้ปัญหาโดยการซื้อเหล็กโครงสร้างสำเร็จรูปเราได้ รับรองอันเนี้ยคือเป็นความลับสุดยอดที่เอามาแชร์ เพราะว่าแบมรู้สึกว่าแบมเคยเห็นปัญหาพวกนี้ แบมไม่อยากให้คนอื่นต้องเจอ แล้วแบมทำพวกนี้มาสินค้าทุกอย่างเหล็กโครงสร้างสำเร็จรูปมาเราดีส่งไวคุณภาพดีเลิศไม่เคยมีข้อเสียอะไรเลย แล้วที่สำคัญนะ เราอะหวังดีกับลูกค้า เราเข้าใจหัวอกลูกค้า เราอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้สิ่งที่ดีที่สุด ประหยัดเงินไม่พอยังได้กำไรเพิ่มแล้วที่สำคัญไม่อยากให้ขาดทุน แล้วก็ยังเพิ่มมากกว่านี้อีก อยากให้เอาแรงงานที่มีไปทำงานอย่างอื่นที่สำคัญมากกว่าซื้อของเราไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ